ครับเนี่ยเริ่มเข้าประตูบ้านนะครับ ประตูบ้านผมนะครับ ประตูรั้วชาวบ้านมีธุระก็ นั่งศาลานะครับกดกริ่งหรือเรียกนะครับช่วงนี้ผมยังไม่ตื่นครับ รั้วบ้านนะครับ ในบริเวณบ้านมัน2 ไร่นะครับ มีกำแพงสูง2 เมตร คนที่เข้าไปต้องกระโดด ไม่ได้นะครับ ต้องปีนรั้วขึ้นไปจึงจะเข้าได้ เข้าได้ก็ทางประตูเท่านั้นนะครับ ประตูด้านหน้าที่ตำรวจเขาพยายามจะเปิดอยู่ครับ ต้องเปิดล็อกด้านในนะครับ เปิดธรรมดาไม่ออก เปิดไม่ได้นะคนนี้ล้วงเข้าไปแล้วครับล้วงเปิดล็อกแล้วครับ เปิดเข้าไปเองเลยนะครับ ก็ไม่ว่าอะไร ช่วงนี้ผมยังไม่ตื่นนะครับ หมาที่บ้านมันเห่า นะครับ เนี่ย ทั้งสองคนนะครับ เดินไปหลังบ้านแล้วขึ้นไปบนบ้านนะครับ บนบ้านผมมันสูง2 เมตร ก็ช่วงนี้ พอหมาเห่าก็ ดูมาจากข้างใน โอ้เห็นคนเดิน ถือปืนไม่คิดว่าเป็นตำรวจ ก็เลยตกใจหมอบลงตกเตียงลงมา หมอบที่เตียงนึกว่าเป็นคนร้าย ช่วงนี้ครับ ตื่นแล้วแหละ พอเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตื่นนะครับ ครับช่วงนี้ผมกำลัง ออกมาจากบ้านนะครับ ลงมาจากบ้านบ้านผมมันสูง2 เมตร ยกระดับขึ้นไป โน่นเดินลงมาแล้วครับ เสื้อก็ไม่ได้ใส่ ครับ ก็ตกใจลงมาคุยกับตำรวจ ว่าเข้ามาได้ยังไง ผมตกใจหมด คิดว่าเป็นคนร้าย ผมกำลังชี้แจงอยู่กับตำรวจ ว่า คุณทำอย่างนี้ผมตกใจมากเลย เพราะผมไม่ได้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ผมไม่ได้เป็นคนร้ายเป็นฆาตกร เพียงแต่คุณสงสัยว่ามีอาวุธ ถ้าผมเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเป็นฆาตกร ก็โอเค พังประตูเข้าไปได้เลย <laughs> ก็กำลังอธิบายกับตำรวจว่าผมตกใจผมสั่นหมด ทำไมคุณต้องเข้ามาแบบนี้ทำไมไม่เรียก ทำไมคุณถ้ากลัวผมหนี ก็คุณล้อมไว้ที่รอบบ้าน <laughs> เดี๋ยวผมจะหนีได้ไงอ่ะผมเป็นกำนันผมบอกว่าเป็นที่พึ่งของราษฎรช่วยเหลือทางราชการ แต่ถ้ากำนันมีหมายจับโอเคไม่ว่า ก็ตกใจอธิบายกับตำรวจทหาร ก็ยอมรับว่าตกใจสั่นนะครับหัวใจสั่นยอมรับจริงๆนะครับ แต่ก็ให้ความสะดวกนะครับให้ภรรยา นำให้ตำรวจเขาค้นให้ความสะดวกเต็มที่ให้เขาค้นจนเขาพอใจ และก็แสดงพยานหลักฐานว่าของผมถูกต้องก็เอาหลักฐานให้เรียบร้อย นะครับ ตำรวจก็ขอบันทึกว่าถูกต้องทุกอย่างแต่ขออาวุธปืนไปที่จังหวัด เขาก็ ให้ผมไปด้วย ผมก็คิดว่าไปพบใคร ในเมื่อหลักฐานถูกต้อง เอาไปแถลงข่าว แล้วก็ให้ผมคืนกลับมา ผมก็ไม่กล้ารับเพราะมันอยู่นอกพื้นที่บ้านผมกับจังหวัดห่างกัน100 กิโล ก็ทางตำรวจชุดค้นก็ให้ตำรวจภูธรพิปูนตำรวจพื้นที่ไปรับอาวุธคืนมาให้ผม นะครับ <laughs> กำลังอธิบายครับเพราะตกใจ นะครับ ไม่ใช่เป็นผู้ร้ายอะไรนะครับแต่ว่าพฤติกรรมที่ตำรวจเขาเข้าไป แบบนี้นะครับมันตกใจนะครับเพราะบ้านผมปกติต้องเรียกหรือว่ากดกริ่ง นะครับเพราะว่ามี รั้วนะครับรั้ว แต่ถ้า ไม่ถูกถูกใจตำรวจผู้หนึ่งผู้ใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับผมก็ทำหน้าที่ ตามมารยาทของเจ้าบ้าน ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ครับก็ขอขอบคุณครับไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเพียงแต่ว่าเอาข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนญาติพี่น้องคนที่รู้จัก คนทั่วไป ได้เข้าใจนะครับครับขอบคุณครับ